ทุกคน ก็ต้องขอทักทาย ทุกๆคน กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ย ลุงสิงห์ จะตามไป เอ้ยไม่ใช่นะครับ วันนี้เนี่ยลุงสิงห์ จะไปดู หรือว่า พาไปพิสูจน์ ว่า มันมี วิญญาณเร่ร่อน ที่ห่อด้วย ผ้าขาว และ ผ้าส้ม นะ ซึ่ง อันนี้เนี่ย ลุงไพรเนี่ย เป็นคน บอก ลุงสิงห์มานะ ซึ่งลุงเนี่ยเพิ่งจะมารู้ ในวันนี้ ว่า มันมี สองศพ แต่ไม่รู้ ว่า ลักษณะ ของมันเนี่ย เป็นยังไงนะ แต่ที่รู้ๆว่า ถูกห่อด้วย ผ้าขาว และ ผ้า ส้มนะทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงสิงห์ จะพา ไปหาคำตอบ แต่ที่รู้ๆมันอยู่แถว ป่าช้า บริเวณแถบป่า ในละแวกนี้นะครับ ซึ่ง ลุงเองก็ ไม่เคยเห็น แต่ถ้า อยากให้ทุกคน ได้เจอเนี่ย คงอาจจะเห็น นะ เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวลุง จะ เข้าไปในป่าช้าดีกว่า ลุงเองก็ อยากจะเห็น เหมือนกัน กับสิ่งที่ ไอ้ไพร มันเล่ามานะ เดี๋ยว เราเข้าไปใน ป่าช้ากันดีกว่าทุกคน ก่อนที่มันจะมืดนะ นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นแล้วนะ ซึ่งลุงเนี่ยจะต้องใช้เวลาให้เร็วที่สุด ในการเข้าไปในป่าช้านะ เพราะว่าถ้าอยู่นานไปเนี่ย มันจะเกิดอันตรายนะครับ ย้ำว่าอยู่นานไม่ได้นะ แต่แค่ได้เห็นผ่านผ่านตาก็พอนะ เดี๋ยว ไปไม่ไกลเนี่ย ก็จะถึงป่าช้าแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนเถาวัลย์เยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็เริ่มใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ ไม่รู้ว่า ป่าฝั่งนู้น มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะ ดังก้องมาถึง ป่าฝั่งนี้เลยทุกคน ไม่รู้ว่า ทุกคนเนี่ยจะได้ยินเหมือนลุงไหม แต่ลุงเนี่ยได้ยินเสียง ชัดเลย เดี๋ยว ป่าช้าเนี่ย อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ ถ้า พ้นจากจุดเนี่ย เราก็เริ่มเข้า เขตของป่าช้า แต่ลุงสิงห์ ไม่รู้ว่า สิ่งที่ ลุงพลายเล่ามาเนี่ย มันจะมีอยู่จริงไหม เพราะลุงไม่เคย ได้ข่าวว่า มันมีคนตาย สองคนแถวนี้นะ ก็ตอนนี้ เราเนี่ย เข้าเขต ป่าช้าแล้วนะครับ ก็นะทุกคนนะ ตอนนี้ ลุงเนี่ย ได้ เข้ามาเยี่ยมในพื้นที่พื้นที่ของ ป่าช้าแล้วนะ เนี่ยทุกคน แค่บริเวณเนี้ย จะเป็นป่าช้า หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย ค่อยๆเดินนะ ที่ตรงเนี้ย มันรกมากเลยนะ ก็ทุกคน บริเวณแถวนี้นะครับ มันเป็นแถบของ ป่าช้าหมดเลยนะ ตั้งแต่ ไปจนถึง ห้าง เก่านะ บริเวณแถวนั้นก็เป็นป่าช้าหมดเลย แม้กระทั่ง แถบฝั่งข้างล่างโน้นนะครับ แถวบริเวณ พื้นผาป่าแถบแถบเนี้ย มันเป็นป่าช้าหมดเลยนะครับ ลุงอยากจะพูด ลุงไม่เคยบอก เนี่ย มันจะมีทางเดินนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็มีทางเดิน แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีทางเดินนะครับ มันจะมีทางไปหลายทางเลย ซึ่งป่าช้าแถบเนี้ย มันสามารถที่จะ เข้าออก ฝั่งไหนก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวลุงจะ ไปที่ ห้างก่อน ทุกคน
ถ่ายเลย
ก็ทุกคน เดี๋ยวผมจะตามไป ผมเห็นแล้วนะ สิ่งที่ไอ้พลายมันบอก เอาทุกคน เขาหายไปแล้ว เมื่อกี้เขาเดินขึ้นมาข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าเขาหายไปในหลุมนี้ทุกคน ผมเมื่อกี้เห็น เดินขึ้นมาทางนี้ พอลุงตามขึ้นมา ก็หายเลย ว่าแล้ว น่าจะหายตรงนี้แหละ ทำไงดีทุกคน ลุงไม่เห็นเขาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ ลุงขอออกจากป่าช้าแห่งนี้ก่อน ยังไงก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลุงจะต้องรีบออกจากป่านี้แล้ว